เชียร์เหนื่อยไหม
เออเชียร์หน่อยไหม
ไม่เป็นไร
เก่งแล้ว
ตามนั้น
ยิ้มหน่อยนะ
หน่อย
ยิ้มแล้วชาล็อตยิ้มแล้ว
เออ ตะโกนอยู่ตอนขายขายอยู่
เฮ้ยตะโกนแล้วเสียงแบบนี้ไม่ต้องตะโกนหรอก
ขอบคุณมากเลย เมื่อเช้าอยู่กินเก้าอี้ไปหรอ
กับโต๊ะหนึ่งอัน
เยี่ยมไว้หน่วยมาส่งเช้าใช่ไหมจัดการให้
หน่วย
เขามาส่งแล้ว
ถ้าปี 2025 ลุงจะมาเชียร์เปล่า
มาดิ
ได้
ก็บอกแล้ว
2025
นี่เตรียมมาแล้วไง
เพราะว่าปีหน้ามาเอามงน่าจะไม่ดี
อ่า
ก็ ไป
มานี่
เยี่ยมแฟนคลับก่อน
เออน้องตามา
ตา ตา
โอเคมา มันไม่ออก
ตา
ไม่ โอ้โห
ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลยชอบรักเขา
ขอบคุณค่ะ
ทำไมตาสูงจังอ๋อใส่ส้นสูง ตาสวยขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันเลยไม่ไหว
Yeah, but you're staying here until end of this month. And I have work on the So I cannot. Yeah, in Thailand, in December. Oh, because of
Well, if you want to get some
Good night.
เก็บอันนึง
เก็บไว้อันนึงอะไร แล้วอีกถุงนึงอยู่นี่นะ
ก็เดี๋ยวเอาเก็บไว้
นะหนูเก็บไว้ ให้พี่
มีตังค์ไปเชียร์ไหมอ่ะ แฟนคลับไม่มี
ขอตังค์หน่อยสิขอตังค์ก่อน
ให้เวลาปีนึง
ใครเป็นเจ้าภาพ ไทยแลนด์ ชาลอตเป็นเจ้าภาพ
เอ็นดีเลย
เอ็นดีเลย
แต่ว่าถ้าไปแล้วไม่มงก็จองตั๋วกลับเลย
จองเลยไหม
จองเลยโดนเตะแล้ว
จองไปเชียร์ไง จองเพื่อไปเชียร์ไง
หนูให้ พันดองพันบาทหนึ่ง 1.53 บาท ขอบคุณค่ะ ค่ะ แท็กซี่10คูณ4 บาทไอ้พวกนี้ใช้กูทวงกูนับตังค์10 กว่าบาททำไมไม่ให้เขาไป
บายนะ
พี่ happy birthday happy birthday
เดี๋ยว birthday หรอ
ค่ะ
โอเค
จริงเหรอ
เดย์เมื่อวานก่อน
22 22
22
Happy birthday ซูซาน
ไม่ใช่อายุ22นะ
I hope you have a lot of money. A lot of money to you. That's why I want you to have a lot of money and give to me.
พรุ่งนี้ไปไหนเปล่า พรุ่งนี้ไปไหนเปล่า
พรุ่งนี้ว่าง
กรุณาแจ้งหน่อยบอก
พี่อย่าซื้อรองเท้านะ
ทำไมอ่ะ
แพง แพง
You have no energy. You have no energy. Come on, has to hurt.
เงินต้องมาละเงินต้องมาละ
ต่อย
เงินต้องมาละ
โอ้ย
งงเนาะเจ้าของวันเกิดให้เงินเนี่ย
โอเคขอบคุณค่ะ
ให้คืนด้วย
ไม่อยากได้แบงค์ดอลลาร์เมื่อวานมากกว่า
แหม
No, it's in Vietnam.
USD เอ้ย
เมื่อคืนได้มา
นับใหญ่เลย
ที่เนี่ยมันคืน
อ๋อ
ไม่เหลือ
อ๋อไม่ได้นอนนู่นหรอเมื่อคืน
กี่คนดูอ่ะ
6,900
บินมาเชียร์ด้วยนะ
จริง
มาเชียร์ให้กระหึ่ม
อืม ที่ไหนอะสรุป
ที่เดิม
ดูทำหน้าดูทำ
ยิ้มก่อน ยิ้มก่อน
ยิ้มก่อน
ยิ้มก่อน
ยิ้มแบบสะแยะอะ
ยิ้มแบบ
ยิ้มแบบเห็นฟันได้
ยิ้มแบบทองกวาวดิ
ยิ้มแบบร้องไห้ ยิ้มแบบร้องไห้แบบเศร้ามากแต่ยิ้มอะ
ยิ้มแบบทองกวาวทองกวาวยิ้มไง
อุ้ยเก่งอะ ยิ้มแบบพี่ขาวอะ
ไม่ทำอะไรเลย เขาไม่ทำอะไรเลย
เก่งอะ เก่งอะแบบนี้แบบสุดยอดอะ
ขอลาที่จะบอกว่าที่กลับมาไม่ได้ทำให้แฟนนางงามพอใจนะ แต่กลับมาทำเขาเรียกว่าเรียกแฟนคลับทั่วประเทศ
เขาบอกว่าไปแน่ เขาบอกไปแน่
ส่วนแฟนนางงามไม่ต้องมาคาดหวังเพราะว่าไม่ได้กลับมาให้แฟนนางงามดีใจ
ใช่
กลับมาให้แฟนคลับแล้วก็เพิ่มแฟนคลับประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศ
เลิศ
See you 2025 confirm
confirm พี่ถามหนูยัง พี่ถามหนูยัง พี่ อะไรนะ
Performance มันทำได้ง่ายแต่การมีเสน่ห์มันทำได้ยากนะน้อง
เออเอา